ติดตามสถานการณ์ที่ภาคใต้เลบานอนกองทัพอากาศของอิสราเอลบินเข้าไปสังหารหัวหน้ากองกำลังอิสบอลเลาะห์ ชื่อนาย Mohammed khadr Al-Husseini เป็นฉากงามๆที่กองทัพอากาศของอิสราเอลที่บินเข้าไปโจมตี เขาทำได้ยังไง บินอยู่ทางภาคใต้ของเลบานอน ติดแม่น้ำ Litani นี่คือหัวหน้ากองกำลังของอิสบอลเลาะห์ยังหลงเหลืออยู่นะยังก่อการอยู่ ก่อการที่ ภาคใต้เลบานอนนั่นแหละหน้าที่หลักๆก็คือโจมตีอิสราเอล แต่หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลเขาตามประกบอยู่ตลอดเวลา จากนั้นก็ใช้อาวุธไม่ทราบชนิด หล่นลงมาทางอากาศพุ่งลงจากทางอากาศโจมตีรถของนาย Mohammed khadr Al-Husseini เสียชีวิตแล้วพี่น้องจะบอกว่าไม่เสียชีวิตนี่ คงไม่มีใคร แมวก็คงไม่เชื่อแต่โดนขนาดนี้ไม่เสียชีวิตนะ ดับไปแล้วพี่น้อง